สวัสดีค่ะทุกคนทักทายทุกคนจากตุรกีค่ะมื้อนี้เอาคลิปมาให้รับชมกันอีกแล้วนะคะอาทิตย์นี้ลงสองคลิปนะคะ ทุกคนบ่ได้ลงคลิปหลายนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นอาหารเช้าของน้องอีซ่านะคะ ส่วนของแฟนนะคะ เพิ่นก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเพิ่นก็ไปทำงานค่ะเฮาก็อยู่กันสองคนแม่ลูกนะคะ สายๆมาพันก็เลยชวนน้องอีซ่าไปตลาดกันค่ะ ไปซื้อของ market กันนะคะ
Wait อันนี้ลูก No make he will fear you. Where he go นะ Where he go, Caddy? Huh? Where he go, Caddy? Oh, beautiful flower ฮะ They have beautiful flower. อันนี้ no have. But Caddy go already. He fear you. But he go บัก You see? Caddy go already บักปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ๊ะโอ้รถคันนี้ รถคันนี้ รถเก่าแต่ว่าเขาแต่งสวยนะคะทุกคน สวยไหม Beautiful อะไรไปได้ไหม
จริงๆแล้วก็ทุกมื้อแหละค่ะพาเพิ่นออกไปนอกบ้านนะคะ มื้อละชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ ออกไปย่างเล่นสูดอากาศข้างนอกนะคะ เด็กน้อยนะคะก็ต้องพาเพิ่นออกไปสูดอากาศเป็นธรรมดาเนาะค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อยู่แต่ในบ้านน้องอีซ่าเฮ็ดหยังเพิ่นก็สิเบิ่งโทรทัศน์นะคะ เบิ่งทีวีนะคะ บางเทื่อก็แย่งโทรศัพท์แม่ไปเบิ่งนะคะ นั่นแหละก็เป็นแบบว่าลูกก็สิบ่ได้เบิ่งโลกภายนอกเนาะค่ะก็เลยพากันออกมาเล่นนะคะ ออกมาเล่นนำแล้วก็ไปซื้อของนำค่ะ ค่ะมาถึง market แล้วนะคะเฮาก็มาลองสำรวจของใน market กันค่ะ ทุกคนที่เห็นพันจับอยู่นี่ก็เป็นคล้ายๆส้มโอนะคะ ทุกคนบ่แม่นส้มนะคะ เวลาเฮาผ่าออกมาแล้วเนื้อเพิ่นก็สิเป็นออกสีชมพูนะคะ สีออกชมพูสีโอรสนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ รสชาติก็สิมีแบบว่าเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเลมอนนะคะ เลมอนก็เพิ่นก็เอามาลงใหม่ๆนะคะ เป็นมุมของพวกผักผลไม้นะคะก็สิมีพวกอ่ามะเขือเทศนะคะ แตงกวานะคะ พวกพริกนะคะ มะเขือม่วงนะคะต่างๆ ในมุมของ market นะก็สิมีแบบนี้ทุก market ค่ะทุกคน แต่ว่าบางช่วงก็ของใน market ก็ซื้อบ่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นเอามาลงหลายมื้อแล้วของมันก็สิเหี่ยวไวนะคะ
What you want ลูก Hmm? What you want? Baba speak no buy sweet นะลูก Doctor speak is no eat sweet. You know ไหม But we can go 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 front side ลูก You go far. What you want? Huh? What you want? <laughs> Huh? What you want? Sir? อ่ะดูซิจะซื้ออะไรฮะอิซาจะซื้ออะไรลูก What you want?
Anneanne burada benim
Huh? What you want buy? This not good อย่าลูก Your teeth broken much.
บักบัก look อันนี้มี look this for you. They have smoke. Ah, big. Very big. It's very big. Baby no eat it นะ
น้องอิซาก็มาติดตรงมุมขนมนะคะ ทุกคนของขนมแบบว่าช็อกโกแลตต่างๆนะคะล่อตาล่อใจเด็กน้อยนะคะ แต่ว่าบ่อยากให้ลูกกินหลายนะคะ ฟันหลอหมดแล้วนะคะ ทุกคนพ่อน้องอิซาก็บอกว่าอย่าให้ลูกกินช็อกโกแลตหลายเพราะว่าเดี๋ยวสิแบบว่ากลายเป็นอย่างอื่นนะคะ จากฟันแมงเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าฟันน้ำนมหลุดก่อนก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นโดนๆแล้วฟันน้ำนมบ่ทันหลุดง่ายอาจสิกลายเป็นอย่างอื่นเนาะค่ะ อาจสิเป็นฟันติดเชื้ออิหยังซี้นะคะ พากันย่างชมนั่นชมนี่ไปเรื่อยล่ะค่ะ ทุกคนมาสองคนแม่ลูกก็สิแบบว่า relax แหน่จักหน่อย พาเพิ่นมาเปิดหูเปิดตานำค่ะ อยู่แต่บ้านลูกอาจสิเบื่อๆเนาะค่ะเนาะ มาชมเอ่อของใน market ชมบรรยากาศข้างนอกนำนะคะ ช่วงนี้ของใน market ก็สังเกตเบิ่งราคาก็ยังบ่ทันได้ขึ้นราคานะคะ เห็นพ่อน้องอิซาบอกว่าน่าสิปรับขึ้นราคาช่วงเดือนหน้านะคะ พร้อมๆกับค่าแรงของตุรกีขึ้นพอดีนะคะ ทั้งตุรกีเพิ่นก็สิปรับค่าแรงขึ้นนะคะ ช่วงต้นปีกับช่วงกลางปีเนาะค่ะก็สิขึ้นเงินเดือนขึ้นสองรอบนะคะ ของก็สิขึ้นราคาเรื่อยๆล่ะค่ะ ระหว่างช่วงที่ค่าแรงขึ้นแล้วนะคะ ของสินค้าต่างๆเพิ่นก็สิทยอยปรับสินค้าขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็สิเห็นว่าสินค้าขึ้นราคาตลอดนะคะ ทุกคน แต่จริงๆแล้วก็สิแบบว่าผลัดกันขึ้นจั่งซี้นะคะ ผลัดกันขึ้นราคา อันนั้นขึ้นแล้วก็อันนี้ขึ้นจั่งซี้นะคะ แล้วก็เอ่อก็เป็นอิหยังที่แบบว่าก็ balance กันดีนะคะ ไอ้เงินเดือนกับเงินเดือนกับราคาสินค้าต่างๆก็สิแบบว่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายก็พอดีนะคะ ทุกคนพอดีเป๊ะค่ะ <laughs> บ่มีขาดมีเกิน ถ้าเกิดว่าบ้านใดบ่ประหยัดก็แบบก็แบบว่าอาจสิเก็บเงินยากจักหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบ้านใดใช้เงินแบบว่าพอเพียงจั่งซี้ก็น่าสิอยู่ได้สบายนะคะก็ยังว่าล่ะค่ะต้องช่วยกันประหยัดนะคะ เพราะว่าสามีทำงานคนเดียวเนาะค่ะ แฟนทำงานคนเดียวส่วนมากเนาะค่ะ คนที่ได้แฟนตุรกีก็ก็สิเป็นแบบว่าสามีทำงานคนเดียวนะคะน้อยคนนะคะที่สิออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าผู้หญิงออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านก็คือว่าบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวเตรียมอาหารเฮ็ดงานบ้านจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วยิ่งผู้ใดยิ่งมีลูกน้อยน้อยก็คือไปบ่ได้เลยก็คือจั่งพันจั่งซี้น่ะค่ะ ต้องอยู่ดูแลบ้านดูแลลูกดูแลสามีเนาะค่ะ
ทุกคนอันนี้มันน่าจะเป็นขิงใช่ไหม อันนี้ใช่ขิงไหมทุกคน ขิง ขิงค่ะทุกคน เป็นขิงนะคะ ราคาก็นี่เลย วันนี้ไม่ค่อยมีอะไร เอาดิ มาอันนี้ลูก your milk where your milk ลูก Milk where is milk small milk ยสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเด็กมาซื้อของนะคะ พาออกมาเดินเล่นค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นในบิมมาร์เก็ตค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นมุมของพวกนม พวกโยเกิร์ต พวกชีสนะคะ พวกไส้กรอก พวกอาหารแพ็คต่างๆนะคะ ทุกคน พวกเบอร์เกอร์นะคะ พวกดูลุ่มนะคะ อาหารสำเร็จนะคะก็สิอยู่มุมนี้ค่ะ มีขนมต่างๆนำนะคะ ราคาชีสก็อยู่ประมาณเนี่ยค่ะ อ่า แพ็คน้อยๆก็ร้อยสองร้อยประมาณนี้นะคะ ราคาสูงสุดก็สามร้อยสี่ร้อยค่ะ แล้วแต่แบบว่ายี่ห้อของชีสแล้วแต่แบบนะคะ ก็มีหลากหลายให้เลือกค่ะทุกคน ราคาตอนนี้ยังบ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าเราไปซื้อไปตุนบ่ได้เด้อค่ะ มันเป็นของสดที่อยู่แบบว่าได้บ่โดนเนาะค่ะ มื้อนี้พันก็สิซื้อของบ่หลายนะคะ ก็คือแบบว่าพาลูกมาย่างเล่นนำนะคะ ก็สิซื้อของบ่หลายแค่ เอาแค่หิ้วไหวนะคะ
What do you want?
ก็สิได้อยู่ดอกประมาณสองถุงค่ะทุกคน
What do you want ลูก
สำรวจ ของสำรวจราคาชีสนู่นนั่นนี่ก็ซื้อบ้างนิดๆหน่อยๆ
Left, left, left,
เอาไปเฮ็ดขนมปัง
left side you go, left side, yes.
เนาะค่ะ อาทิตย์นี้พันบ่ได้เฮ็ดคลิปแบบว่า เฮ็ดขนมปังนะคะ
Left side go.
เพราะว่าพ่อน้องอิซ่าก็อ้วนค่ะ
Left side, left
<laughs> พ่อน้องอิซ่าก็อ้วนนะคะ
side.
เบาเบาขนมปังนะคะ
Do do slowly look.
อาจสิเฮ็ดอาทิตย์
I need to buy something left.
เว้นอาทิตย์ เนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดเป็นอาหารอย่างอื่นให้เพิ่นกินไปเนาะค่ะ
Left some.
ช่วงนี้ก็เน้นเป็นผักซะมากกว่านะคะ
Go, go.
ถ้าเกิดว่ามื้อใดได้เฮ็ดอาหารก็สิลงคลิปอาหารค่ะทุกคน ถ้าบ่ได้เฮ็ดก็สิลงคลิปทั่วไปล่ะค่ะ ตามประสาเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆนะคะ ที่เข้ามาช่วยรับชมแล้วก็เอ่อคอมเมนต์ให้กำลังใจต่างๆนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ พันกับน้องเอฟซ่าก็พากันไปจ่ายเงินนะ
No big.
คะก่อนกลับบ้านนะคะ
No big.
พันบ่เคยเอ่อพกเงินสดมานะคะ มา market พันก็ใช้แต่บัตรเครดิตนะคะ ทุกคน ก็คือพ่อน้องเอซ่าเพิ่นก็สิให้บัตรเครดิตไว้ ใช้ต่างหาก
You buy again something.
นะคะกับลูกค่ะ มาถึงบ้านแล้วเราสองคนก็พากันหิวข้าวนะคะ ก็เป็นช่วงประมาณเกือบบ่ายแล้วนะคะ ทุกคน พากันมาบ้านมา relax เนาะค่ะ พันก็เฮ็ดกับข้าวน้องเอซ่าก็เบิ่งทีวีรอนะคะ มื้อนี้ได้เป็นทอดไก่นะคะ ไก่ทอดของลูกนะคะ ส่วนแม่ก็สิกินส้มตำค่ะ ทุกคน ส้มตำที่ได้มาจากหัวผักนะคะ หัวผักแล้วก็ใส่แครอทจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าพริกที่พันได้มาพริกเผ็ดเพิ่นเอ่อมีแต่สีเขียวนะคะ มันบ่มีสีสันเนาะ พันก็เลยเพิ่มใส่แครอทเข้าไปนะคะ เพิ่มรสชาติเพิ่มแบบว่าแครอทเพิ่นสิมีความหวานนิดๆเนาะค่ะ ช่วยให้ส้มตำของเราอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน อร่อยมากขึ้นนะคะ ก็แซ่บๆคือเก่าล่ะค่ะ ผักอันนี้เพิ่นก็ตำส้มตำแซ่บค่ะทุกคน หัวสีชมพูชมพูนะคะเพิ่นเอามาตำส้มตำประจำนะคะก็บ่ได้ซื้อมะละกอดอกค่ะบ่ได้สั่งซื้อมานะคะ เพราะว่าเอ่อพอสิมาฮอดบ้านก็ สองสาม มื้อส้มอ่ามะละกอนะคะ ที่แม่ค้าเพิ่นขายเนาะค่ะ ถามว่าซื้อได้บ่ก็ซื้อได้อยู่ราคาก็บ่แพงดอกค่ะ โลละห้าสิบหกสิบค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ลาไปก่อนค่ะ